สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อ พิเศษ ฤกษ์งามยามดี เมื่อศิลปินทีมงานเฮาสิได้บวงสรวง เวทีเพื่อสิได้ เป็นสิริมงคล กับ ตัวของศิลปินเอง เป็นมงคลกับทางด้านเวที ขอขมาลาโทษก่อนสิขึ้นไป ทำการแสดงเป็นกิจจลักษณะ เพื่อสิได้ เป็นมงคลกับตัวของทุกๆท่าน นะครับ เพื่อขอขมาลาโทษ พระแม่ธรณี เทวบุตรเทวดาผู้บนรักสมรักษา ตอนนี้ศิลปินเฮากับพร้อมนะครับ พิธีการทาง ศาสนาก็แล้วไปตั้งแต่หัวค่ำครับพ่อกันแล้วครับพี่น้องนะครับพระเอกหนุ่มการใช้นะครับอืมพระเอกหนุ่มการใช้พระเอกเอกนะครับ
สวัสดีครับ
เอกรัตนบุรีนะครับ สวยมากเลยรอรอรอว่ามันสวย
หายใจบ่ออกวะ
<laughs> เป็นอย่างแนน เออเออเอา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  พระเอกเข็มกมลชัยครับปีนี้รับบทเด่นนะครับ เป็น องค์ชายใหญ่ องค์ชายใหญ่นะครับองค์ชายเขมราช
ดาวร้าย ดาวร้ายก็ว่าได้
พระเอกร้ายพระเอกร้ายพระเอกโกง
<laughs> ครับ
พระเอกโกง บันนี้อันรวยมาทางพี่ พระเอกละน้อยละน้อยกระสินนะครับ โอ้ยหน้าตาสมรอมา
รอก่อน
เราแต่อันนี้พระเอกเปาครับ
งามแท้ก็ซื้อต่อซะ
โอ้พระเอกเปา น้องเอกชมพู่นางเอกชมพู่อันนี้นางเอกใหญ่ที่นี่นางเอกใหญ่เพิ่นนะครับนางเอกลำเพาตรุวัน
อ๋อ เอก
นางเอกเจ้าบทบาท
จ้า
อืมมักเสียง
ขอบคุณค่ะ สวยลายแล้วสั่น
เออมักเสียง อันนี้ครูนะครับ
ตาแย่
ผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีช่วงโชว์นะครับ ยกให้เพิ่นเลย <laughs> เออกำลังกินข้าวนะครับกำลังกินข้าว
จ้า
อันนี้ อันนี้ตองอูนี่ตองอูแฝดครับแฝดคนละฝาครับ
อ๋อ
เบิ้งเอาโลด
แม่กับลูกค่ะแม่กับลูก
เออ โอ้ยผู้ใดสวยก็กัน
รักแม่พาวค่ะ
ผู้ใดสวยก็กัน
แม่พาวสวยกว่าอยู่
ถูกต้องแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้แตะตองอูแต่งหน้ามาแล้วแม่พาวแพ้ตองอูได้บัดนี้
<laughs> พ่อแพ้พ่อแพ้พ่อแพ้
ว่าแพ้แต่นำเสียงมากเสียงแล้วหลายเสียงแล้วมันหลายไหมพ่อ
เออ เออ แม้แต่พ่อก็ยังมักเนาะเออ
จ้าเสียงลายเป็นคนเสียงเยอะล้ำเบิดขึ้นก็บ่มีเสียงแหบ
เออมักอีหลีเออ สุดยอดนะครับ บทบาทเพิ่นนี่สะใจขนาด
จ้าเบิดบาดจัดจ้าน
ย่ามสลอนนะ
จ้า หัวดูขอเสียงหัวดู
เออ
เออ
อันนี้เห็นหยังกันเนาะฟังทางนี้บ้านนี่
แต่งหน้าศพพ่อศพ
โอ้ฮะ โอตีเอา <laughs> โอ้ยเนาะจะเป็นสำบายหักนอนให้แต่ง เออ
ค่ะคำเมื่อกี้ยังเว้นว่าตายเลยแต่ว่าตัวหนังมึงยังเว้นตาย
นี่ก็อีกท่านหนึ่งครับนี่คือครูบี้กับครูบี้นี่แหละความอลังการด้านหน้าเวทีในช่วงโชว์มอบให้เพิ่นเลยนะครับฝีมือ
ฝาก ค่ะฤดูกาล
เออครับครับ
ฝากเป็นกำลังแรงใจ สิบห้า ตุลานี้เปิดฤดูกาลนะครับผม
พระเอกกอไก่อ่าทักทายพี่น้อง เอฟ ซี เฮา จักไผเป็นไผดอกแต้งหน้าเราเบิ่งบ่ออก อันนี้พระเอกต้นพระเอกต้นนะครับแนะนำเนี่ยลูกแนะนำ
สวัสดีครับตาตาธนาทิพย์
เออตาตาธนาทิพย์นะครับโอ้แต่งหน้าขึ้นเราจำกันบ่ได้หรอกพี่น้อง <laughs> ตาตาธนาทิพย์ อันนี้คนที่รู้ใจที่สุดนะครับ เออนางเอกของอสุขุม <laughs> พวงตีนเปิมยกให้เพิ่นนะครับ อันนี้ลูกๆหลานท่านแดนเซอร์เพิ่นว่าท่านได้พร้อมนะครับนี่อ่าเจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้แดนเซอร์เทา
บอบอบอจะไปว่าอืม <laughs> เอาแนะนำลูกซื้อหยังซื้อหยัง เดี๋ยวปกติเป็นพระเอกให้กันในช่วงเสิร์ฟฟ้อนเสิร์ฟ
ครับอาเธอร์ครับผม
เออเป็นหมอเป็นหมอฟ้อน <laughs> ว่าท่านได้เป็นหมอลำ
หากมาอยู่สาวหน่อยปีแรกครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เออครับครับ โอเคครับ บัดนี้นางเอกบัดนี้นางเอกคอยบัดนี้พี่น้องเอ้ยน้องส้มกมลลักษณ์นะครับโอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนชุดใหม่สวยงามมากนะครับชุดใหม่สวยงามมาก อันนี้บ่ท่านได้ เอาใส่แม่เทวดาหน่อยใส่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  กำลังหาลายเยี่ยมหาลายอยู่กับพี่น้องจักสิใส่ทางใด ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น อันนี้ก็น้องแคนดี้นางเอกแคนดี้นะครับมีสั่งส่วนโตเลยสั่งแต่งสวยส่วนโตส่วนโต <laughs> ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วย เอารูดซิปรูดซิปรูดซิป วิทย์วิทยานะครับปีนี้รับบทราชาวิทยาแห่งนครปัจฉิม รักเพชรราชาของนครปัจฉิมนะครับ ราชาของนครปัจฉิม อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังครับนี่ เพราะว่าเพิ่นว่า พ่อยุทธนะครับพ่อยุทธ ดงยุทธเพชรบ้านแพง
ครับผม
อืมดาราเจ้าบทบาท เออบ่มีบทน้ำเพิ่นครับพี่น้อง
ก็เลยเจ้าบทเจ้าบทบาท
<laughs> บ่มีบทน้ำเพิ่น ออกจากบ้านว่าไปล่ำแม่นบ่ บ่ได้ล่ำน้ำเพิ่นจักเที่ย
จักว่าเป็นยังไงบ่
<laughs> ซ้ำกันกับซ้ำกันกับอสุขุมล่ะ
เออบอกว่าจะบอกพี่บอกน้องว่าจะออกบ้านมา
เออ
เอาไปหยังมื้อนี้ไปรับบ่ว่าเด้
เออปล่อยเป็นนางเบิ่งหมอลำอยู่เบิดขึ้น
ผมพอพอเวลารับบ่รับบ่
อันนี้ไฟ คู่ค่ายเพิ่นดอกนี่ เออหญิงสาม
เพชรคันหา
หญิงสามเพชรขันหา
ถ้าเกิดมางามกันดอก
โอ้เอาเอาเอา ฉายาหยังสามหยัง ฉายาหญิงสามมีหยัง
ยังไม่มีเลย
เอาบ้านมี บ้านไหนมีฉายาเดี๋ยวจะหาให้
ฉายาเลย
เออ ไฟสวยงามยกยกให้เพิ่นนะครับเกี่ยวกับขันดอกไม้ไหวอ้อย่อคู่ยกให้เพิ่น ยกให้เพิ่นอันนี้ทางด้านโรงครัวเฮานะครับอยู่โรงครัว อยู่โรงครัวเฮากะ มาอยู่มากินกันอยู่นี่นะครับมาอยู่มากินกันอยู่นี่
เดี๋ยวผมสิแบบไปอำเภอจะเข้าก่อน
อ่าอ่าไปไปหน้าที่ไปหน้าที่มัน
เจ้านายจังสิออกมา
อืม อวยมาทางพี่กองทัพเดินด้วยท้องนะครับแนวอยู่แนวกินมีแต่ เป็นตาแซ่บอันนี้บวชบักอื้อของหวานครับของหวาน
พระค่ะ
บวชพระ
อันนี้บทสีค่ะ
โอ้โอ้นี่ โอ้อันนี้บวชชีอันนี้บวชพระ <laughs> ยกให้เพิ่นเลยครับฝีมือเฮ็ดกับข้าวนี่แหละแม่บ้านของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่า ป้าบุญป้าบุญนะครับฝีมือเพิ่นยกให้เพิ่นเลยกองทัพเดินด้วยท้องจริงๆบ่มีเล่านี่อดตายแท้ๆทีมงานเออเพราะฉะนั้นละยกให้เพิ่นนะครับขอบคุณขอบคุณหลาย
แต่งตัวเป็นทางการน่ะคือหมอพราหมณ์เนาะค่ะเนาะ
ๆครับ
ใกล้จะได้เสื้อขวัญไป
เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะนี่พี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ทีมงานเฮาฟอร์มแล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวยกองค์ทรงเครื่องเพื่อสิขึ้นไป รำ ทางบนเวทีเพื่อสิได้เป็นสิริมงคลกับตัวศิลปินขอขมาลาโทษ วิธีเพื่อสิได้เปิดทำการแสดง อ่าให้ความม่วนความสนุกสนานแก่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับนะครับที่เพิ่นคอยติดตามผลงานในฤดูกาลหน้าฤดูกาลปลายปีหกสามฮอดปีหกสี่นะครับปีนี้ล่ำเรื่องใหม่ เข้าสู่ศักราชใหม่แล้วนะครับ วันที่สิบห้าวันที่สิบห้า ตุลาเป็นมือ เปิดวงเป็นทางการ นี่คืออาณาจักรใหม่ของ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกำลังสร้างกำลังแต่งกำลังเติม เพื่อสิให้ศิลปินในทีมงานเฮาได้มา ร่วมมาตุ่มกันนะครับบรรยากาศดีๆพี่น้องอยู่ในสงไห่ทงหน้า สิ่งแวดล้อม ปลอดโปร่งดี สิ่งแวดล้อมปลอดโปร่งดีนะครับเดี๋ยวผมสิพา พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ย่างไปทาง ด้าน หน้าเวทีทางพิธีกรรมพิธีการต่างๆ ที่เพิ่นได้เตรียมไว้นะครับ ไปเบิ่งนำกันเก็บบรรยากาศนำกัน อ่ะตามกันมาพี่น้องมานำกันอย่างมา อย่างมานำกัน ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุคนนะครับพี่น้องทางต่างแดนทางต่างประเทศเป็นก็ค่อยติดตามช่องของอสุขุมคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official อยู่ ก็ขอแนะนำช่องใหม่อีกช่องหนึ่งเด้อนะครับช่อง สุขุมหมีหาร บางขุบางคนเป็นอย่างคือเอา หมีหารเพราะว่าเป็นชื่อที่พี่น้อง รู้จักแล้วก็เว้านัวหัวมวนกันช่องสุขุมหมีหารครับ ช่องไม่ช่องไม่บ่บ่ให้กลับครับบ่ให้กลับ <laughs> ช่องไม่ มันมันเพิ่นว่าบ่ให้กลับเพราะว่าหมีตัวนี้หมีบ่ย่านไผนะครับประมาณนั้น <laughs> อันนี้นางเอกวิวเพชรมณีแล้วก็นางเอกน้องแก้มแก้มอีหยังเนาะบัดนี้เนาะสายาบ่ทันได้ฮู้จักอยู่ น้องแก้มดาวน้องแก้มสกาวเดือนนะครับน้องแก้มสกาวเดือนช่องสุขุมมีหารช่องไม่
มีหาร
เออมีหารครับสุขุมมีหารหามผลกับเป็นหมีที่บ่
มา
สม
ย่านไผ
สมพ่อเพิ่นเพิ่นอันสัมผัสแต่ไม่ยิ่ง ผมมีหาง
หมีบ่ย่านไผแหม มันบ่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นหมีบ่ย่านไผโอ้ยเนาะ
ไปไปไป
เออหมีบ่ย่านไผซื่อๆหุ่ยใหญ่ตัว
มีมีมีตัวใหญ่บ่ล่ะพ่อ ห่วยแท้ มันสิใส่เครื่องปรุงได้จังไดบักพริกอิหยังน่ะแหมความหมายน่ะแหม
<laughs> ฮะ มันสีสีดำๆดอกเออหมีไผ มันหานมันบ่ย่านไผเลย <laughs> นี่คือ จัด แต่งพิธีกรรมพิธีการเพื่อสิได้ ไหว้อ้อย่อครูนะครับ ทางครูบาอาจารย์ พระครูเพิ่นก็มา พาลูกหลาน เฮ็ด พิธีการพิธีกรรมบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางบวงสรวงวิธี เพื่อสิ เกิดสิริมงคลกับทีมงานเฮานะครับ ทุกๆปีนะครับเราต้อง มีการบวงสรวง เวทีก่อนสิขึ้นทำการแสดงเป็นทางการ เพื่อให้พี่น้องท่านเจ้าภาพเจ้างาน เพิ่นได้สัมผัสบรรยากาศสัมผัสความม่วนความซื่นในหน้าเวที เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำ ตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมานะครับสืบทอดกันมา ก็ขอนำภาพนี้นะครับให้พี่น้องได้ เห็นได้เบิ่งนำกัน นะครับว่าศิลปินแต่ละทีมงานแต่ละวงเพิ่น สิเปิดทำการแสดงสิออกไปสู่สายตาพี่น้องมหาชนแฟนเพลง เจ้าภาพเจ้างานเป็นได้เบิ่งได้ชมหรือพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้ทุกคนได้เบิ่งสัมผัสกับผลงานก็ต้องมาทำพิธีการตรงนี้กันซะก่อนเอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับอสุขุม หมีหารหรือ คนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official แล้วก็แนะนำช่องใหม่นำนะครับช่องสุขุม หมีหารเป็นช่องส่วนตัวสำหรับคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official เป็นช่องหลักนะครับสวัสดีครับ